Welcome back The Auto Garage Pro ในปี 2025 โลกขององค์การทหารและเทคโนโลยีการบินได้เปลี่ยนแปลงอย่างมาก และหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า F-35 Lightning II Jet รุ่นนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดเครื่องบินรบยุคใหม่ที่รวมเอาความล้ำสมัย ความคล่องตัวและพลังการรบที่ไม่มีใครเทียบได้ มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดาแต่คือศูนย์รวมของเทคโนโลยีที่ผสานทุกมิติขององค์การสู้รบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน หรือแม้กระทั่งภารกิจที่ซับซ้อน ซึ่งต้องการความได้เปรียบเหนือศัตรูในทุกสถานการณ์ ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสนใจต่อ F-35 อย่างมากเนื่องจากกองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบิน F-16 Fighting Falcon มานานกว่า 30 ปีแล้ว และถึงเวลาแล้วที่จะต้องหาตัวแทนรุ่นใหม่เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศ ในมุมมองของหลายฝ่าย F-35 คือคำตอบที่ดีที่สุดเพราะมันไม่เพียงยกระดับศักยภาพทางการบินของไทยแต่ยังช่วยให้ไทยสามารถรักษาสมดุลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ เมื่อเราพูดถึงสมรรถนะของ F-35 Lightning II เราต้องเริ่มจากเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ให้แรงขับมหาศาลเครื่องยนต์นี้สามารถทำให้เครื่องบินทำความเร็วได้สูงสุดราวแมท 1.6 แม้ว่าอาจจะไม่เร็วเท่าเครื่องบินรบบางรุ่นเช่น F-22 Raptor แต่สิ่งที่ทำให้ F-35 โดดเด่นคือการออกแบบเพื่อความล่องหนและการบูรณาการระบบทั้งหมดเข้าด้วยกันทำให้มันเป็นเจ็ตที่ศัตรูยากจะตรวจจับและยากจะต่อกรด้วย นักบินของ F-35 จะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างจากการขับเครื่องบินรบแบบเดิมๆด้วยระบบหมวกนักบินรุ่นพิเศษที่เรียกว่า Helmet Mount Display System หมวกนี้ทำให้นักบินมองเห็นข้อมูลทุกอย่างรอบลำตัวได้แบบ 360 องศาราวกับว่ามองทะลุโครงสร้างเครื่องบินไปเลยทีเดียว นักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้ทันทีจากการหันศีรษะไม่จำเป็นต้องหันทั้งเครื่องเพื่อเล็งอีกต่อไป นี่คือความได้เปรียบมหาศาลในสนามรบ ในด้านอาวุธ F-35 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถบรรทุกอาวุธไว้ภายในท้องลำตัวเพื่อคงคุณสมบัติการล่องหน หรือบรรทุกอาวุธภายนอกหากต้องการเพิ่มพลังการโจมตี อาวุธที่สามารถใช้ได้มีทั้งขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM ขีปนาวุธ AIM-9X Sidewinder ระเบิดนำวิถี JDAM และในอนาคตยังสามารถรองรับอาวุธใหม่ๆ เช่นเลเซอร์ หรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้อีกด้วย สิ่งนี้ทำให้ F-35 สามารถตอบโจทย์การรบที่หลากหลาย ตั้งแต่การควบคุมอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินไปจนถึงการปฏิบัติการพิเศษ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ของ F-35 ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งระบบ APG 81 AESA ราดาร์สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำ พร้อมทั้งสามารถรบกวนสัญญาณศัตรูไปพร้อมกัน ข้อมูลทั้งหมดที่ได้จะถูกประมวลผลทันทีและส่งตรงไปยังนักบิน ทำให้นักบินไม่ต้องเสียเวลาแปลข้อมูลจำนวนมาก เพราะทุกอย่างถูกรวบรวมและสรุปให้เข้าใจง่าย นอกจากนี้ F-35 ยังสามารถทำงานเป็นศูนย์กลางข้อมูลเชื่อมโยงกองกำลังทั้งทางบกและทางทะเลได้อีกด้วย สำหรับประเทศไทยประเด็นใหญ่คือเรื่องราคาปัจจุบันราคาตลาดของ F-35 Lightning II อยู่ที่ประมาณ 80-100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือประมาณ 2,800-3,500 ล้านบาทหากกองทัพอากาศไทยต้องการฝูงบินใหม่จำนวน 8-12 เครื่องค่าใช้จ่ายอาจสูงถึง 30,000-40,000 ล้านบาทและนี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายการฝึกนักบิน การซ่อมบำรุงและค่าอะไหล่ในระยะยาว อย่างไรก็ตามหากเทียบกับสิ่งที่ได้ราคานี้ถือว่ามีเหตุผลเพราะไทยจะได้เครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในโลก พร้อมทั้งระบบการฝึกและเครือข่ายข้อมูลที่ยกระดับการป้องกันประเทศให้สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด การที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ได้อนุมัติการจัดหา F-35 ไปแล้วทำให้ไทยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ หากไทยไม่ก้าวทันก็อาจเสียความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ข้อดีที่เห็นได้ชัดของ F-35 คือความสามารถในการล่องหนที่เหนือกว่าเครื่องบินรุ่นอื่นๆ การที่สามารถบินเข้าไปในพื้นที่ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ ทำให้ไทยมีเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการป้องกันตนเอง แต่ข้อจำกัดก็คือการซ่อมบำรุงที่ซับซ้อน ต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาในหลายด้าน และอาจมีข้อจำกัดทางการเมืองการทูตเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าจะเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นในตลาด เช่นกริปเป็นจากสวีเดนหรือสุคอย Su-35 จากรัสเซียกริปเป็นมีราคาถูกกว่าและซ่อมบำรุงง่ายกว่า แต่ไม่สามารถเทียบความเหนือชั้นด้านเทคโนโลยีของ F-35 ได้ส่วน Su-35 แม้จะมีสมรรถนะการรบในอากาศที่แข็งแกร่ง แต่ก็ไม่สามารถเทียบได้กับความสามารถในการล่องหนและระบบเชื่อมโยงข้อมูลของ F-35 ในปี 2025 การตัดสินใจของไทยเกี่ยวกับ F-35 จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการพัฒนากองทัพอากาศไปอีกหลายสิบปี การได้มาซึ่ง F-35 ไม่ใช่เพียงการได้เครื่องบินใหม่ แต่เป็นการยกระดับทั้งระบบป้องกันประเทศ การฝึกและการเชื่อมโยงข้อมูลเข้ากับมาตรฐานโลก มันคือก้าวที่สำคัญที่จะทำให้กองทัพอากาศไทยพร้อมสำหรับความท้าทายในอนาคต ดังนั้นเมื่อเรามองย้อนกลับมาที่ภาพรวม F-35 Lightning II ไม่ใช่แค่เจ็ตที่มีรูปลักษณ์ดุดันหรือเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในโลกการทหาร มันคือเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต และสำหรับประเทศไทยการตัดสินใจว่าจะเดินหน้ากับ F-35 หรือไม่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความมั่นคงในภูมิภาค นี่คือการรีวิว F-35 Lightning II ในปี 2025 ที่สะท้อนให้เห็นทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีระบบอาวุธราคาและความเป็นไปได้ของกองทัพอากาศไทยกับการครอบครองสุดยอดเจ็ตรุ่นนี้